อะไร
อ่าไม่มีอะไร
พร้อม
อ่ะ
คะ
ได้
ค่ะ
โอบแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
อ๋อ เออก็ โอเคค่ะ
อ่าไม่
อ่านี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
เออไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วยแล้วก็ก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
อ่า มีได้
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมะปราง
มัน
อ๋อก็ ก็
มะปรางมองตรงลูก
สบายใจสบายใจขึ้นหนูว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่าว่าเราตอบเราตอบกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็
กดดันไหมวันนี้คนจับตามองแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะ
เออ
นิดนึงเหมือนกันกดดันค่ะ
แล้วเรามีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมแบบว่าแบบ
วันนี้คือตั้ง
ได้คุยกับอะไรเขาอะไร
หลังเวที
อย่างวันนี้เหรอคะ
เออวันนี้วันเนี้ย
ใดๆอะไรเงี้ย
วันวันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบบรีฟงานอะไรมากกว่าค่ะ
ถามถามจริงมันมี moment ที่แบบประมาแบบ
เกรงไหมเกรง
เก่งเกรงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่เกรงค่ะ แต่ว่า ก็แบบ ไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละอะไรอย่าง
เออ
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ
มิติใหม่เหรอยังไงคะ
<laughs> เพิ่งเลิกกันแบบแต่แล้วก็แบบมา
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็
ออกงานคู่กันแล้วแบบ
เออ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะทุกอย่าง
เออ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหมปาง
มีไหมมีไหม
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะมันดูมันดูเหมือนว่า
ไม่
อยากงานต่อเนื่องต่อ
มันยังต้องมีต่อเนื่อง
จริงๆสามารถมีอีกได้นะคะในอนาคต
เนื่อง เออ เออ
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
แต่ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไปเรื่อย
เออ ยังไป
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ้ยคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพ
จะจะ
กับเออ
คู่กันได้หรือเปล่าแต่เราก็สามารถ
เฮ้ย
เออ
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จากไม่จาก message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เออ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสาร message ที่เขาเข้าใจผิดระหว่างเขากับ
อืม
อ๋อ
พี่อะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
อ่าอ่า
ปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
อืม ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
เรากังวลไหมอ่ะ
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบ คนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะเพียงเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือ
ตัวเราไม่นอยใช่ไหมคะ
เราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ
นอยไหมคะ
นอยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็เราก็นอยค่ะก็ก็ยอมรับว่านอย
มีคอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
เอาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็ก็เหมือนเหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ
เออ
control ความคิดของทุกคน
มี
นี่ก็
ได้ค่ะ
คอมเมนต์ที่เลยเถิด
นี่ก็ที่อืม
เลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
เกินขอบเขตและลุ
อ่า
ก็
กล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
พื้นที่ส่วนเออเกินเหตุ
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่าค่ะ
อ่า
มีมีมี cap cap ไว้บ้างไหมครับเผื่อไว้อนาคต
<laughs> แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
cap เตรียมการไว้มีบ้างไหมแบบเข้าตากรรมการ
เออยังยังยังไม่ได้ค่ะเพราะไม่อยากไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไม่ใช่
เป็นราวเนาะวุ่นวาย
ทุกวัน
ใช่
ไปอีก
นี้มันยังยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อยู่
ของหนูอะ
ระหว่างระหว่างตัวเองกับเขาหรือเปล่าเออ
อืมอืม หรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
อา
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เออ การไกล่เกลี่ย อะไรอย่างเงี้ย
คือ ส ตอนเนี้ยมันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมาก ๆ ที่ปรางไม่สามารถที่จะ control ได้ค่ะก็
เออ
ก็จริง ๆ เราก็ไม่สามารถ control ได้อยู่ดี แต่ว่าคนที่รู้จักเรา
เออ
เพื่อนเรา เพื่อนที่สนิทกัน รวมถึงตัวเขาเอง จริง ๆ เขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีการคบซ้อน
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อย่างเรื่องที่ที่พี่สาวโอบเขาออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยเขา
โอเค
ค่ะ
บอกว่าเขาอยากจะมาขอโทษเราอย่างทำไมอาจจะเราโดนว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้คุยเขาได้ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ยังค่ะ ยัง ค่ะ ยัง ยังไม่มีใครมาขอโทษอะไรค่ะ
ก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวโอบส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็ ก็สนิทกันนะคะ หมายถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
เขาอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่าปาง
หนูใช่ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิด หนูก็ไม่ได้คุย แล้วก็ไม่ได้แบบ แบบพิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
ที่ฟังติดใจอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ติดค่ะ ไม่ติด เพราะว่าเข้าใจว่า เอ่อ มันเป็นความคิดของเขาส่วนตัวค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
อืม
ไม่ได้เคืองโกรธ
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะ ก็ต้องมีสมาธิ แล้วก็ต้องโฟกัสค่ะ
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
เออ ยังไม่จบ
ต้องต้องมาเคลียร์ต้องมา
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ จริง ๆ แล้วเพื่อน ๆ คนไหนถ้าสงสัยอะไรโทรมา ถามได้ จริง ๆ ทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราโอเคไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เป็นห่วงจากข่าวที่ออกไป เราก็บอกว่าเราโอเค แล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไรหรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้ ณ ตรงนั้นค่ะ
ดิวดิวกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะปาง
ก็จะแบบนอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย
วิธีการ
<laughs>
ปิดมือ
ฮีลใจคือ
นอนไปเลย
ถือเนาะ
นอน
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
นอนหลับนอนหลับ
ไม่ไม่ไม่ปิดมือถือก็แบบคิดเสียว่าพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ก็ตื่นมาเดี๋ยวเริ่มใหม่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
เออ
โอเคค่ะมะปราง
ค่ะ พรุ่งนี้ก็เช้า
แต่นอนแล้ว
พรุ่งนี้
ปัง
นอนหลับ
ก็เช้า
ขยันเลยลูก